ดีค่ะพบกับเฟ
ดีค่ะพบกับเฟ โฟ
โฟ
ยูทูบวันนี้จะมารีวิว
ยูทูบ วันนี้จะมารีวิว ของที่
ของ ที่
อยู่ในนี้
ราคา 10 บาท
จริงๆนะคะถ้า ห้าคนละ5อัน เดี๋ยวนะฟิว ขยะก็มีอันนี้ของเราเอง แล้วก็ทิ้งไป เฮ้ย
ไปซื้อมาจากร้านไหนคะ
ฮะ
ร้าน
62บล็อกแต่ว่ามัน
62แต่มันจะมีเขียนว่า10 บาท
ทุกอย่าง10 บาท
ทุกอย่าง 10 บาท
แล้วก็จะเท เลยนะคะ
โอ้ อ้าวครูบอกจะสุ่มไม่ใช่เหรอ
ก็เทไงแล้วก็หลับตาสุ่ม เอ้ยได้กล่อง
อ่ะชิ้นแรกอะไรคะไหนดูสิ
อุ้ยที่ขูดเราเปิดดูไหม มันมีไม้ไหม
ได้เหมือนกันไหมนี่จะอยู่ด้านล่าง
เราจะดูกันนะอุ้ยถ้าปอมปอม
อะไรด้วย
ปอมปอมบลิน
ทำไมเหมือนกัน
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
อ้าวอุ้ยคุณโรมีเมโลดี้
เอาครูได้ตีมันเหรอ ไปดูก่อนนะ
วิ เมโลดี้เอาไหม
ไหนของเฟยดูสิ
ให้ เดี๋ยวค่อย
ไปให้สองอัน นะ
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยแจก อุ้ยแปลกมากเลย ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย
วันนี้มีผีม่วงด้วยให้
นี่ แป๊บนึง
ฟรี
ไหนของน้องเฟยได้อะไร
สองอันเหรอแป๊บนึง
ไหนเฟยดูสิ
นี่ให้โฟไป
อ๋อ
ให้เฟยเลือก
แล้ว มีไมเมโลดี้กับไมเมโลดี้ได้ไหม
หยิบ เฮ้ย เอาไม่พี่ขอเลือกให้แผ่นหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้ของเฟยเลือกเดี๋ยวพี่เลือกให้อีกแผ่นหนึ่ง
เอา
แผ่นหนึ่งพี่ให้ เลือกให้
แต่ได้คุรุมิ
อุ้ย คุโรมิ
มีกี่อันอ่ะ
จีจี ไม่แป๊บนึงอ่ะ
ใช่
เฟยคุโรมิเอาอันนี้ได้ไหม
ได้เลย
เราก็ได้มาแล้วนะ
นี่
เดี๋ยวคนชอบสีม่วงก็จะซื้อสีม่วงใช่ไหมคนชอบสีชมพูเขาก็ซื้อสีชมพูใช่ไหมทุกคน
ชมพูชมพูชมพู
เราจะขูดให้ดูอันนึงนะคะ ขูดอันไหนดี
เอาที่อ่านกัน
เอาปอมๆแล้วกันเอาคุณมามิโบดดีกว่า ของโปรด เฮ้ยมันไม่ใช่ของกินนะ
ของโปรด <laughs> ของกินไม่ใช่คนชอบกิน
มีชิชูเปียกด้วยแต่ว่าโยนทิ้งไปไหนแล้วก็ไม่รู้
โยนทิ้งที่ไหนเล่า โอเค
มันใช้สีดาหรือเปล่าเฟย
ฮะ
ต้องขูดอย่างนี้เหรอคะ
อุ้ยมีสีสวยมากเลยอ่ะ
ไหนคะของโฟอ๋อ
แล้วมันก็จะมีไอ้สีดำๆออกมา แนะนำอย่าทำบนเตียง เพราะมันจะเลอะเทอะ
แนะนำอย่าทำมันเสีย มันจะคันได้นะ น้องๆเดี๋ยวพี่เอาไประบายต่อเพราะว่า
แต่แค่นี้
น่าเหลืออีกเยอะ
เยอะแน่
ของเพื่อน เพื่อนก็มีข้าวตัง
เหรอคะ
อะ
เพื่อน
อ่ะชิ้นต่อไปอันไหนเอ่ย
โบนัสก็ แค่บอกนะว่าซื้อมาจากตลาด62บล็อก
บอก
เอามันต้องมี61บล็อกใช่ไหมเขาข้าม62หรือว่าเขาได้คู่
อ้าว
เขาไม่เอาเลขคี่
อ้าว เสียดายเลย
โอ้เสียดายอันเนี้ยเป็นเลขคี่ค่ะ
อ้าวผมก็เป็นเลขขี้อ้าวเป็นก็เป็นขี้
เลขคี่
ขี้เหรอขี้
แต่ว่า มันมีอันเนี้ย เฮ้เฟดูของเฟสิ นี่เฟให้พี่ตัวนี้
ใช่ใช่
จะไปดูอันต่อไปกันอุ้ยลืมเก็บไม้จิ้มฟันมั้งเหมือนไม้จิ้มฟันเลย
ไม้จิ้มฟันก็ ทำไม่ได้นะเพราะมัน ทำไมได้เหมือนกัน
น่ะซุ่มซุ่ม เรียกจิบไม่เหมือนกันดิ
ได้อะไรคะอันนี้
ลาบู
ครับผ
ที่คาด
ลา
ม
ผมกี่บาทนะคะเนี่ย
10 บาททุกอย่าง10 บาทเคยบอกแล้วนะคะ
ทุกอย่างทุก อยาก
อ่ะคาดผมสิ
คาดผมคาดแบบนี้นะ
ลาบูลาบูลา
น้องๆเขาคาดแบบนี้กัน
ลาบูลาบูลาบู
เขาไม่ได้คาดแบบนี้กันนะน้องๆเขาคาดแบบนี้แต่ว่าหยอกเล่นนะ
ลาบู ลาบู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 
ไปชิ้นต่อไป1 2 3สลับกัน
อันนี้คืออะไรคะ
ใบพัด
เอาใบพัด
ต้องประกอบไม่อยากสงสัยมากเลย
เราจะมา มันไม่ประกอบคนที่ฉลาดกลายเป็นคนที่
ไม่ฉลาด
จะบ้าไป
ไม่ขาด
ขาดก็ไม่เป็นไรอะไรขาด
ไหนลองพัดซิว่ามันเย็นป่ะ
เฮ้คุณ
อ้าว
ของคุณหลุด
ทำไมมัน
ฮะ
กลางหมดอ่ะ
ไม่ใช่ ยังไง
ของ
อะฮะ
เหมือนประเทศจีนเลยอ่ะ
อย่างนี้เหรอช่วงประเทศจีน
เอา
เขาทำแบบนี้
เอาลืม
อุ้ยสวยอยู่นะ แต่ว่า น้องๆอย่าทำผิดกันนะมีคนทำผิดแล้วคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
เว้ยนั่นแหละ ยังไงอะเฮ้ย
ก็พับครับ
ยังไงอะคะเปิดยังไง เฟ
ไปพับได้ไปพับผืนได้
ร้อนหน่อย
ตัวเองพับผืนได้ไหมอ่ะ
ได้
เหรอ
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไหนดูสิคะ
ใบพัด
อ๋อ
ใบพัดใส่แบบนี้ค่ะคะ
วิเย็นเย็นเย็น ของแท้นะ แล้วก็เก็บไว้ที่เดิม
ก็เราอยู่ในห้องแอร์ไง
เออจริง ตัว
นี่
ทุกอย่างมันก็เป็นคุโรมิหมดเลยนะ
เพราะคุณชอบคุณวิ
มีบางอย่างก็เป็นเมโลดี้เฮ้ย คุณชอบเมโลดี้
ชินนามอน
เฟยชอบชินนามอนเหมือนกันชินนามอนสีอะไร
เฟยก็ชอบชินนามอน
ใบมาให้ถูกนะ เฉลย
ว้า
สีฟ้าไม่ใช่ตัวชินนามอนนะสีขาว
เอาแต่สีมันเป็นสีฟ้านะ
สติกเกอร์มาจากไหน
ของโอเค
มาจากไหนอ่ะ
ก็อยู่ในนั้นไม่ใช่หรอ
อ้าวก็ไม่บอกจะได้หยิบ
อยู่ในนั้นหรือเปล่า
ทุกคน
อุ้ยมันใหญ่สติก
ได้สติกเกอร์
ไหนคะ อ๋อ
โอ้ ลาบูลาบู
ชิ้นต่อไปเลย
มีคนบ้าข้างลาบูบูด้วยนะคะ
ลาบูลาบู
ค่ะชิ้นต่อไปล่ะ
น้อง เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะ
ลาบู
ได้ได้
นี่ลาบูบู
ทุก
นี่ลาบูบู
คนใครชอบลาบูบูบ้างกด1ใครไม่ชอบลาบูบูไม่ต้องกดจบ
กดศูนย์
ลืมไปไม่ได้เปิดอันนั้น
กดศูนย์ไปเลย
ไม่ต้องเปิดก็ได้นะไม่มีสับตะไคร้
อุ้ยมันปิ้ว
ใส่ยังไงอะแป๊บนึงนะ
เฮ้ย ไอ
น้อง
มีสีชมพูฟ้าด้วยทายมาว่าพี่ชอบสีอะไร
น้องๆพี
พูด่ไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ด้วย พูดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเลย น้องๆก็รู้แล้วสิ เว่พูด เว่จะพูดก่อนทำไม
ฮ่าชมพูอะไรนะ
เราเก็บก่อนนะ สติกเกอร์ลาบูบูนะ
ลาบู
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เรารู้แล้ว
ลาเบเบ้
นี่ของเพื่อน
อันนี้คือลาเบเบ้
อันนี้เพื่อนของพี่
ลาเบเบ้
อันนี้ของน้องบีมพี่บีมเพราะว่า
อุ้ยมีตัว secret มีตัว secret ด้วย
มีตัว limited ด้วย
ตัว secret มี2ตัว มี 3ตัว
ตัว limited นี่ไงตัว limited นี่ตัว limited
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 Limited Edition
นี่สีม่วงตัว limited สติกเกอร์ลาบูบู คราวนี้ก็มีนะเป็นสติกเกอร์ ตัวนี้
ต่อไปนี่เลย ปากกาลบได้
เฮ้ย อันนี้ตลกมากพี่มีนะเดี๋ยวพี่เอามาให้ดู พี่ลืมหยิบมา เปให้
ไหนคะขอดูหน่อย
อุ้ย มีตัวด้านหลังเลยอ่ะ
ไหนดูหน่อยสิ
อุ้ยติดเองอุ้ยเหมือนกันเป๊ะ อุ้ย สติกเกอร์อันนี้เพื่อนให้
เหมือนกันเลยใช่ไหม
อันนี้มูนิน ครูใช่ไหมพูดว่ามูนินมูตา
เหมือนกันเลยเนาะ
อุ้ยผิดด้าน
อุ้ยมีชาวสวนด้วย
ไหน
ก็ชาวสวน
นี่ไงชาวสวนเหมือนในเสื้อเลย
อ้าว ชาวสวน
นี่ไงชาวสวน
ลาบูบูอะไรขับรถ
ปลา
อ๋อรู้แล้วลาบูบูขับรถเป็นใช่ไหมน้องๆแล้วก็เก็บไว้ด้วยกันสิ
ไม่มีอันไหนเหมือนกันเลยอะ
เราไม่ติดให้หนูนะคะว่ามันจะเปื้อน อันนี้มันเป็นแผ่นอะ
แต่ใส่แล้ว
มันมีอีกเพียบเดี๋ยววันหลังรีวิวให้ดูอีก แล้วมาตอนไหนก็ได้นะเปิดทุก
มีอัน
คิดว่ามันจะ ร้อนๆที่ไหนได้มีแอร์
ที่ร้าน10 บาทเหรอคะ
เฮ้ยมันเหลือสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ก็คือปากกาลบได้
ไป
ไหนเป็นของเลขอะไรเป็นของอะไรเอ่ย
ของ คุโรมิ
คุ ในของเฟล่ะ
ทุกอย่างต้องเป็นคุโรมิไหม
ของเฟเป็นอะไร
เป็นหมีเบเบ้
เป็นหมี ไม่มีไมเมเหรอคะ
ไม่มี มีแต่คุโรมิคนชอบไมเมก็ได้กด subscribe ได้นะ ไม่ใช่
กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งตุ้งติ๊งตัง
กดไล ค์ ใครชอบคุโรมิเมโลดี้กดไลค์ถ้าไม่ ใครไม่กดไลค์แสดงว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบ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 เป็นไงลูกถ้าไม่ชอบกดแบ็ค
Backroom ที่ไปอยู่ backroom แล้ว
ไม่ใช่ มันกลายเป็นแบบนี้เพราะเอาของมา เดี๋ยวนะเอากระดาษ
อันนี้จับของแท้ จับตัวจริงก็ไม่ต้อง
ตกใจเลย
เททีเดียวรุด กระดาษฟิว
ไม่ดีนี่คือยางลบยางลบมีสองด้านเลย
เขาเรียกว่าปากกา
นี่
เราจะเขียน
นี่
เราจะวาดรูปที่มันน่ากลัวที่สุดแล้วเราจะวาดผีกัน ผีผ้า แล้วก็มาวาดใกล้กันด้วยนะเนี่ย
เหมือนผีเยลลี่เลย
โอ้ยเฟยผีมันเป็นอย่างนี้
ผีมัน
ปากกาจะหมดเลย มันเหมือนคุณรู้ไหม ที่เป็นผี
แล้วว่าเขียนติดกันอีก นี่
น้องๆดูดิ
ผีของแท้
อันนี้ผีเป็นของแท้นะ
ผีน่ายิ้ม ฮะ
พี่จะปิดแล้ว ใครอยากดูลบ ก็ง่ายๆ
โอเคถ้าหนูได้เขียนผิดแป๊บ
ลบ อันนี้ลบจริงนะลบผี ลบผีน้อย
ยางลบเฟีย
ยางลบเฟก็อยู่กับเฟดิ
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ยางลบ
ใช่ เฮ้ยเฟตรงนี้ก็ใช่ยางลบ
อ้าว
เออด้านล่างตรงนี้มันยางลบ
อ้าวไม่เห็น
เนี่ยเฟ
ไม่เห็นมี
ตรงนี้ ด้านหลัง นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มี กูไม่มี
ฮะของเฟไม่มีเหรอ มีคนทำผิดด้วยนะฮะ น้องๆมีคนซื้อว่าผิดรุ่น
แต่มันสะอาดมากเลยนะน้อง
ๆอันนี้มันจะลบยากไหมไม่ยากหรอก
เห็นไม่มีอะไรติดด้วย
เออใช่ ของข้าวตังมีติดติมเลย ข้าวตังเพื่อน ใครมีเพื่อนบ้าง ไม่ต้องถามด้วยรู้ไหม บางคนไม่มีเพื่อน
ก็ต้องมีหรอก
ทำไมถึงไม่มีเพื่อนล่ะคะ
เพื่อนทิ้ง
เพื่อนทิ้งอะไรเฟ
เพื่อนไม่มา
เพื่อนไม่มา บางคนเพื่อน ที่เป็นเพื่อน โหที่โรงเรียนทำไมได้ย้ายที่ตอนอยู่ป.
โอ้ใช่ นะ
เดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เจอกันปีหน้านะคะ
แค่
ถ้าไม่ปีหน้าก็ปีนี้เลยค่ะ
เราสนุกเปลี่ยนแล้ว